สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ชาวไร่เงินปันเพลงปันบุญในวันนี้ ยังคงเป็นเรื่องราวของธรรมนูญชีวิตฉบับชาวบ้าน โดยในภาคที่สองจะได้กล่าวถึงหมวดที่หนึ่งของคนกับสังคม หนึ่ง คนมีศีลธรรม คือสมาชิกในหมู่อารยชน คนมีศีลธรรมหรือมีมนุษยธรรมที่เรียกได้ว่าเป็นอารยชน มีธรรมะ ก็คือมีคุณสมบัติดังนี้ มีสุจริตทั้งสาม คือมีความประพฤติดี ประพฤติชอบสามประการ หนึ่ง กายสุจริต ความสุจริตทางกาย ทำสิ่งที่ดีงามถูกต้อง ประพฤติชอบด้วยกาย สอง วจีสุจริต ความสุจริตทางวาจา พูดสิ่งที่ดีงามถูกต้องประพฤติชอบด้วยวาจา สาม มโนสุจริต ความสุจริตทางใจ คิดสิ่งที่ดีงามถูกต้อง ประพฤติชอบด้วยใจ การประพฤติตามอารยธรรม โดยปฏิบัติตามทางแห่งกุศลกรรมสิบ มีดังนี้ หนึ่ง ละเว้นการฆ่า การสังหาร การบีบคั้นเบียดเบียน มีเมตตากรุณา ช่วยเหลือเกื้อกูลสงเคราะห์กันสอง ละเว้นการแย่งชิงลักขโมย และการเอารัดเอาเปรียบ เคารพสิทธิ์ในทรัพย์สินของกันและกัน สาม ละเว้นการประพฤติผิดล่วงละเมิดในของรักของหวงแหนของผู้อื่น ไม่ข่มเหงจิตใจ หรือทำลายลบหลู่เกียรติและวงตระกูลของกัน สี่ ละเว้นการพูดเท็จ หลอกลวงโกหก กล่าวแต่คำสัตย์ไม่จงใจพูดให้ผิดจากความจริง เพราะเห็นแก่ผลประโยชน์ใดๆ ห้า ละเว้นการพูดส่อเสียด ยุยง สร้างความแตกแยก พูดแต่คำที่สมานและส่งเสริมสามัคคี หก ละเว้นการพูดคำหยาบคาย สกปรกเสียหาย พูดแต่คำสุภาพ นุ่มนวลควรฟัง เจ็ด ละเว้นการพูดเหลวไหลเพ้อเจ้อ พูดแต่คำจริง มีเหตุมีผลมีสาระประโยชน์ ถูกกาลเทศะ ในทางใจสามก็คือข้อที่แปด ไม่ละโมบ ไม่เพ่งเล็งคิดหาทางเอาแต่จะได้ คิดให้ คิดเสียสละ ทำใจให้เผื่อแผ่กว้างขวาง เก้า ไม่คิดร้ายมุ่งเบียดเบียน หรือเพ่งมองในแง่ที่จะทำลาย ตั้งความปรารถนาดี แผ่ไมตรี มุ่งให้เกิดประโยชน์สุขแก่กัน สิบ มีความเห็นถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิ เข้าใจในหลักกรรมว่า ทำดีมีผลดี ทำชั่วมีผลชั่ว รู้เท่าทันความจริงที่เป็นธรรมดาของโลกและชีวิต มองเห็นความเป็นไปตามเหตุปัจจัย ธรรมะสิบข้อนี้เราเรียกว่ากุศลกรรมบท คือทางทำกรรมดี ธรรมจริยาบ้าง อารยธรรมบ้าง เป็นรายละเอียดขยายความสุจริตสามข้อข้างต้น ด้วยก็คือในข้อที่หนึ่งถึงสามเป็นกายสุจริต ข้อที่สี่ถึงเจ็ดเป็นวจีสุจริต และข้อที่แปดถึงสิบเป็นมโนสุจริต ในอย่างต่ำมีศีลห้าคือหลักความประพฤติสิบข้อขั้นต้นนั้น เป็นธรรมจริยาและเป็นอารยธรรมที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ทำให้คนเจริญขึ้น พร้อมทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจ แต่ผู้ใดยังไม่มั่นคงในอารยธรรม ผู้นั้นพึงควบคุมตนให้ได้ในทางกายและวาจาก่อนเป็นอย่างน้อย ด้วยการประพฤติตามหลักศีลห้าที่เป็นส่วนเบื้องต้นของธรรมจริยาสิบประการนั้น ก็ยังจะได้ชื่อว่าเป็นคนมีศีลธรรม คือ หนึ่ง เว้นจากปาณาติบาต คือละเว้นการฆ่าการสังหาร ไม่ประทุษร้ายชีวิตและร่างกายของผู้อื่น สอง เว้นจากอทินนาทาน ละเว้นการลักขโมยเบียดบังแย่งชิง ไม่ประทุษร้ายต่อทรัพย์สินของผู้อื่น สาม เว้นจากกาเมสุมิจฉาจาร คือละเว้นการประพฤติผิดในกาม ไม่ประพฤติผิดทางเพศ ไม่ประทุษร้ายต่อของรักของหวงของผู้อื่น อันเป็นการทำลายเกียรติภูมิและจิตใจ ตลอดจนทำวงตระกูลของเขาให้สับสน สี่ เว้นจากมุสาวาท ละเว้นการพูดเท็จโกหกหลอกลวง ไม่ประทุษร้ายเขาหรือประโยชน์สุขของเขาด้วยวาจา ห้า เว้นจากสุราเมลัย ไม่เสพเครื่องดองของมึนเมาสิ่งเสพติด อันเป็นเหตุให้เกิดความประมาทมัวเมา ก่อความเสียหายผิดพลาด เพราะขาดสติ เช่นทำให้เกิดอุบัติเหตุ แม้อย่างน้อยก็เป็นผู้คุกคามต่อความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยของผู้ร่วมสังคม สอง คนมีคุณแก่ส่วนรวม คือสมาชิกที่ดีของสังคม สมาชิกที่ดีผู้ช่วยสร้างสรรค์สังคม มีธรรมะก็คือหลักความประพฤติดังนี้ ข้อกอมีพรหมวิหาร คือธรรมะประจำใจของผู้ประเสริฐ หรือผู้มีจิตใจยิ่งใหญ่ กว้างขวางดุจพระพรหมสี่อย่างดังต่อไปนี้ หนึ่ง เมตตา ความรักคือความปรารถนาดี มีไมตรี ต้องการช่วยเหลือให้ทุกคนประสบประโยชน์และความสุข สอง กรุณา ความสงสารคืออยากช่วยเหลือผู้อื่น ให้พ้นจากความทุกข์ ใฝ่ใจที่จะปลดเปลื้องบำบัดความทุกข์ยากเดือดร้อนของคนและสัตว์ทั้งปวง สาม มุทิตา ความเบิกบานพลอยยินดี เมื่อเห็นผู้อื่นอยู่ดีมีสุข ก็มีใจแช่มชื่นเบิกบาน เมื่อเห็นเขาทำดีงามประสบความสำเร็จก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป ก็พอยินดีบันเทิงใจด้วย พร้อมที่จะช่วยส่งเสริมสนับสนุน สี่ อุเบกขา คือความมีใจเป็นกลาง คือวางจิตเรียบสม่ำเสมอ มั่นคง เที่ยงตรงดุจตาชั่ง ไม่เอ็นเอียง ไม่เป็นฝักฝ่าย โดยมองตามความจริงว่าบุคคลจะได้รับผลดีหรือชั่ว ตามสมควรแก่เหตุที่ตนประกอบ และพร้อมที่จะวินิจฉัย วางตน และปฏิบัติไปตามหลักการเหตุผล และความเที่ยงธรรม เมื่อมีคุณธรรมภายในเป็นพื้นฐานจิตใจเช่นนี้แล้ว พึงแสดงออกภายนอกตามหลักความประพฤติดังต่อไปนี้ คือขอบำเพ็ญการสงเคราะห์ คือการปฏิบัติตามหลักการสงเคราะห์ หรือธรรมะเครื่องยึดเหนี่ยวใจตน และประสานหมู่ชนไว้ในสามัคคีที่เรียกว่าสังคหวัตถุสี่อย่าง ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทาน ให้ปัน คือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละแบ่งปัน ช่วยเหลือสงเคราะห์ ด้วยปัจจัยสี่ ทุนหรือทรัพย์สินสิ่งของ ตลอดจนให้ความรู้ความเข้าใจและศิลปวิทยา สอง ปิยวาจา พูดอย่างรักกัน คือกล่าวคำสุภาพไพเราะ น่าฟัง ชี้แจงแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ มีเหตุผล เป็นหลักฐาน สาม อัตถจริยา ทำประโยชน์แก่เขา คือช่วยเหลือด้วยแรงกาย และขวนขวายช่วยเหลือกิจการต่างๆ บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ รวมทั้งช่วยแก้ไขปัญหา และช่วยปรับปรุงส่งเสริมในด้านจริยธรรม สี่ สมานตตา เอาตัวเข้าสมานก็คือทำตัวให้เข้ากับเขาได้ วางตนเสมอต้นเสมอปลาย ให้ความเสมอภาค สม่ำเสมอปฏิบัติกับตนทั้งหลายไม่เอาเปรียบ และเสมอในสุขทุกข์ คือร่วมสุข ร่วมทุกข์ ร่วมรับรู้ ร่วมแก้ไขปัญหา เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขร่วมกัน สาม คนผู้เป็นส่วนร่วมที่ดีของหมู่ชน คือสมาชิกที่ดีของชุมชน คนผู้เป็นส่วนร่วมที่ดีของหมู่ชน ซึ่งจะช่วยให้หมู่ชนอยู่ร่วมกันด้วยดี มีธรรมะก็คือหลักความประพฤติดังนี้ พึ่งตนเองได้ คือทำตนให้เป็นที่พึ่งของตนได้ พร้อมที่จะรับผิดชอบตนเอง ไม่ทำตัวให้เป็นปัญหาหรือเป็นภาระถ่วงหมู่คณะ หรือหมู่ญาติ ด้วยการประพฤติธรรมสำหรับสร้างที่พึ่งแก่ตนเอง เราเรียกว่า ธรรมสิบประการ คือ หนึ่ง ศีล ประพฤติดีมีวินัย คือดำเนินชีวิตโดยสุจริต ทั้งทางกาย ทางวาจา วินัย และประกอบสัมมาชีพ สอง พาหุสัจจะ ได้ศึกษาสดับมาก คือศึกษาเล่าเรียนสดับตรับฟังมาก อันใดเป็นสายวิชาของตน หรือตนศึกษาศิลปวิทยาใด ก็ศึกษาให้ช่ำชอง มีความเข้าใจกว้างขวางลึกซึ้ง ชัดเจนและใช้ได้จริง สาม กัลยามิตรตา รู้จักคบคนดี คือมีกัลยาณมิตร รู้จักเลือกเสวนา เข้าหาที่ปรึกษาหรือผู้แนะนำสั่งสอนที่ดี สี่ โสวจัสตา เป็นคนที่พูดกันง่าย คือไม่ดื้อรั้นกระด้าง รู้จักรับฟังเหตุผลและข้อเท็จจริง ห้า กิงกรณีเยสุทักขตา ขวนขวายกิจของหมู่ คือเอาใจใส่ช่วยเหลือธุระและกิจการของชนร่วมหมู่คณะ ญาติ เพื่อนพ้อง และของชุมชน หก ธรรมกามตา เป็นผู้ใคร่ธรรม คือรักธรรม ชอบศึกษา ค้นคว้า สอบถามหาความรู้ความจริง รู้จักพูด รู้จักรับฟัง สร้างความรู้สึกสนิทสนมสบายใจ เจ็ด วิริยารัมภะ คือมีความเพียรขยัน ขยันหมั่นเพียร พยายามหลีกเลี่ยงละความชั่ว ประกอบความดี แปด สันตุถี มีสันโดษรู้พอดี ก็คือยินดี พึงพอใจแต่ในลาภผล ผลงาน และผลสำเร็จต่างๆ ที่ตนสร้างหรือแสวงหามาได้ ด้วยเรี่ยวแรงความเพียรพยายามของตนเองโดยชอบธรรม เก้า สติ มีสติที่มั่นคง คือรู้จักกำหนดจดจำ ระลึกการที่ทำ คำที่พูด กิจที่ทำแล้ว และที่จะต้องทำต่อไปได้ จะทำอะไรก็ต้องรอบคอบ รู้จักยับยั้งชั่งใจ ไม่ผลีผลาม ไม่เลินเล่อ ไม่เลื่อนลอย และไม่ประมาท สิบ ปัญญา มีปัญญาเหนืออารมณ์ มีปัญญาอย่างรู้เหตุผล รู้ดี รู้ชั่ว รู้คุณโทษ ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ มองสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง รู้จักพิจารณาวินิจฉัยด้วยใจเป็นอิสระ ข้อขอคืออยู่ร่วมในหมู่ด้วยดี ในด้านความสัมพันธ์กับผู้อื่นที่เป็นเพื่อนร่วมงานร่วมกิจการ หรือร่วมชุมชน ตลอดจนพี่น้องร่วมครอบครัว พึงปฏิบัติตามหลักการอยู่ร่วมกันที่เรียกว่า ธรรมะเป็นเหตุให้ระลึกถึงกันหกประการ หนึ่ง เมตตากายกรรม ทำต่อกันด้วยเมตตา คือแสดงความไมตรีและความหวังดีต่อเพื่อนร่วมงาน ร่วมกิจการ ร่วมชุมชน สอง เมตตาวจีกรรม พูดต่อกันด้วยเมตตา คือช่วยบอกแจ้งสิ่งที่เป็นประโยชน์ สั่งสอนหรือแนะนำตักเตือนกันด้วยความหวังดี สาม เมตตามโนกรรม คิดต่อกันด้วยเมตตา คือตั้งจิตปรารถนาดี คิดทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่กัน มองกันในแง่ดี สี่ สาธารณโภคี ได้มาแบ่งปันกินแบ่งกันใช้ คือแบ่งปันลาภผลที่ได้มาโดยชอบธรรม แม้เป็นของเล็กน้อยก็แจกจ่าย ให้ได้มีส่วนร่วมใช้สอยบริโภคทั่วกัน ห้า ศีลสามัญญตา ประพฤติให้ดีเหมือนเขา คือมีความประพฤติสุจริตดีงาม รักษาระเบียบวินัยของส่วนรวม ไม่ทำตนให้เป็นที่น่ารังเกียจ หรือเสื่อมเสียแก่หมู่คณะ หก ทิฏฐิสามัญญตา ปรับความเห็นเข้ากันได้ คือเคารพรับฟังความคิดเห็นกัน มีความเห็นชอบร่วมกัน ตกลงกันได้ในหลักการสำคัญ ยึดถืออุดมคติหลักแห่งความดีงาม หรือจุดหมายสูงสุดอันเดียวกัน สี่ คนมีส่วนร่วมในการปกครองที่ดี คือสมาชิกที่ดีของรัฐ สมาชิกของรัฐผู้มีส่วนร่วมให้เกิดการปกครองที่ดี โดยเฉพาะคนในสังคมประชาธิปไตย พึงรู้หลักและปฏิบัติดังนี้ ก รู้หลักอธิปไตย คือรู้หลักความเป็นใหญ่ที่เรียกว่าอธิปไตยสามประการดังนี้ หนึ่ง อัตตาธิปไตย ถือตนเป็นใหญ่ คือถือเอาตนเอง ฐานะ ศักดิ์ศรี เกียรติภูมิของตนเป็นใหญ่ กระทำการด้วยปรารภตน และสิ่งที่เนื่องด้วยตนเป็นประมาณ ในฝ่ายกุศล ได้แก่เว้นชั่วทำดีด้วยเคารพตน สอง โลกาธิปไตย ถือโลกเป็นใหญ่ก็คือถือความนิยมของชาวโลกเป็นใหญ่ หวั่นไหวไปตามเสียงนินทาและสรรเสริญ กระทำด้วยการปรารภจะเอาใจหมู่ชน หาความนิยม หรือหวั่นกลัวเป็นเสียงกล่าวว่าเป็นประมาณ ในฝ่ายกุศล ได้แก่เว้นชั่วทำดีด้วยเคารพเป็นเสียงหมู่ชน สาม ธรรมาธิปไตย ถือธรรมะเป็นใหญ่ คือถือหลักการ ความจริง ความถูกต้อง ความดีงาม เหตุผลเป็นใหญ่ กระทำด้วยการปรารภสิ่งที่ได้ศึกษา ตรวจสอบตามข้อเท็จจริง และความคิดเห็นที่รับฟังอย่างกว้างขวาง แจ้งชัด และพิจารณาอย่างดีที่สุด เต็มขีดแห่งสติปัญญา จะมองเห็นได้ด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าเป็นไปโดยชอบธรรม และเพื่อความดีงาม เป็นประมาณอย่างสามัญก็ได้แก่ ทำการด้วยความเคารพหลักการ กฎ ระเบียบ กติกา เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ถ้าต้องการรับผิดชอบต่อรัฐประชาธิปไตย ให้พึงถือหลักสามข้อคือ ธรรมาธิปไตย ข้อขอคือมีส่วนในการปกครอง โดยปฏิบัติตามหลักการร่วมรับผิดชอบที่จะช่วยป้องกันความเสื่อม นำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองโดยส่วนเดียว ที่เรียกว่า อปริหานิยธรรม เจ็ดประการก็คือ หนึ่ง หมั่นประชุมกันเนืองนิด พบปะปรึกษาหารือกิจการงาน โดยสม่ำเสมอ สอง พร้อมเพรียงกันประชุม พร้อมเพรียงกันเลิกประชุม พร้อมเพรียงกันทำกิจทั้งหลายที่พึงทำร่วมกัน สาม ไม่ถืออำเภอใจใคร่ต่อความสะดวก บัญญัติวางข้อกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆ อันไม่ได้ตกลงบัญญัติวางไว้ และไม่เหยียบย่ำล้มล้างสิ่งที่ตกลงวางบัญญัติไว้ก่อนแล้ว ถือปฏิบัติมั่นอยู่ในบทบัญญัติใหญ่ที่วางไว้เป็นธรรมนูญ สี่ ท่านผู้ใดเป็นผู้ใหญ่มีประสบการณ์ยาวนาน ให้เกียรติเคารพนับถือท่านเหล่านั้น มองเห็นความสำคัญแห่งถ้อยคำของท่านว่าเป็นสิ่งอันพึงรับฟัง ห้า ให้เกียรติและคุ้มครองกุลสตรีมิให้มีการข่มเหงรังแก หก เคารพบูชาสักการะเจดีย์ ปูชนียสถาน อนุสาวรีย์ประจำชาติ อันเป็นเครื่องเตือนความทรงจำ เร้าให้ทำดี และเป็นที่รวมใจของหมู่ชน ไม่ละเลยพิธีเคารพบูชาอันพึงทำต่ออนุสรณ์สถานเหล่านั้นตามประเพณี เจ็ด จัดการให้ความอารักขา บำรุง คุ้มครอง อันชอบธรรมแก่บรรพชิต ผู้ทรงศีลทรงธรรมบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นหลักใจและเป็นตัวอย่างทางศีลธรรมของประชาชน เต็มใจต้อนรับและหวังให้ท่านอยู่โดยผาสุก นอกจากนี้พึงปฏิบัติตนเป็นผู้ครองเรือนและหัวหน้าครอบครัวที่ดีตามหลักปฏิบัติว่าด้วยคนครองเรือนที่เลิศล้ำ โดยเฉพาะข้อจอจานคือครองตนเป็นพลเมืองที่ดี